อากูบ่า <unser> ว <Wet serves> ่าเป็นบาร์เทลพาร์ทเวฟยือกันมาเริ่มาเริ่มมาเริ่มพี่น้องเอ้ยมาเอาพักเริ่มากินบุฟเฟ่พักซอยกันเลยบุฟเฟ่พักบุฟเฟ่พักอยู่รักสาหาเริ่พี่น้องมื้อนี้แม่ค้าให้กินฟรีแม่ค้าให้กินฟรีเด้อมื้อนี้เด้อบุฟเฟ่พักบ่สิ น้องเอ้ยซำมซูซกู่กูล้านกูเออ้อันเดอเดีจายจ่ายจ่ายจายจายอืมหกทัวรอันอีสังวะกับเล็กบ่กับเล็กลุด มันลังบนาเต่าพูนมันลังเขาเออมันหลังชอยทอนพักกัเมื่อช่องทือคือกนแในทอยเขาเพื่อนจะลังแล้วเออมันเออมันมีปัญหา้แต่ตอนใส่เนเนเนเสียต้องเสียต้องกัไรเนยเสียต้องว่าจังไหนวาจังไหนให้เขามากินบุฟเฟ่พักบ่อหรอกละโอ้โหโอ้โหมชวงันเหุีทอเวรกันเวรกันเวรกเน แกันแน่ไล่โด้เลยไล่โซดถักแก้พักเอรุดล้รุดแล้วรุดแล้ววันโตก็เป็นงไ้ยหัวห้วนะไม่จะหลินบันเนาาาเฮ็ดดีๆเนี่ย่อเอะไล่โซดตัดเงินเดือนได้ว่าบัคขานี่เล็กจำกูได้ตองม้วนขนาดเลยบุฟเฟ่พักห้าวบะตองสุกเงินห้าไร

แถวๆข้อน um, yes. ี um, yes. mm, uh. uh. ่ยเสียร้ายแถวๆกลางมันเสียนะแถาทางออเสียร้ายนะมากร้ายเนาะมากร้ายจะมากอน่นะมากมาอย่าเด้อย่เดอไปเบิ่งเ่อเบิ่งเอราเบงสันส่ข้ส่แขพวกเจ้าเฮียเด้อพวกเจ้าเด้อ ไปไทยมาไม่ไม่ไม่ยั้งหันระว้างเลูกละโอ้หมอนี่คือไทยเส้นใหญ่แท้นี่ลุงน้องควยว้าพวกนี่ลุงน้องควยว้าเนี่เสียสื่อเสียเสียงเลยเนี่ยน้องแค่นั่นนั่นกูบอกเลยนะหาเหลี่ยหัวหนานเรียงดีเนาะเออได้พวดีได้ใส่สายซอยได้พุ่บุรีได้ใส่หนานม่เหรอเสียแรงว่าโอ้โหแมนความเรา โอ้ดุกูเคมาแขนใหญ่แท้ระวังเหี่ยได้ดุเหียนต้งกองคักหาไวเห็นได้ดุไรไปหาอยู่อย่างจันทร์ผู้ไรกัจะปลาแขนเหียนี่บ่อตองสูกบ่อตองสูกแม่ข้าเพิ่นบ่อ้องสูกม้วนเลยโลดมันในเต้ ฮะูอนเอาไปขายที่นี่บเรืองเบ่เอาไปขายไผ่เสียไปขายอ่าอ่าอ่าซัมนีแ่แหละกอนพ่อหอมป่าหอมคอ